ว้าว สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับเฮาเลาะเล่นกินครับผม มาตรฐานพี่น้องมื้อนี้นะครับ หลังจาก FC ขอมานะครับ ว่าขั่วหมื่อให้เบิ่งแน่นะครับ มื้อนี้เลาะเล่นกินสิพาชมบรรยากาศการเฮ็ดหมื่อนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปชมเลยครับ ว่ามีอุปกรณ์หยังแน่นะครับ พี่น้อง สำหรับ FC ที่สนใจก็จดเอานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะให้ชมบรรยากาศในการขั่วแล้วก็ตำนะครับ จนเป็นหมื่อเรียบร้อยนะครับ ว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ อุปกรณ์หลักของเฮานะครับ ก็คือขี้เกียจนะครับ พี่น้องนี่ เอามาชมบรรยากาศนะครับ พี่น้องกับอุปกรณ์นะครับ หลังจากถ่านเฮาสีมาเรียบร้อยนะครับ โอ้ บ่แม่นสีแม่นละ ร่อนนะครับ ฮ่อน เอาผ้าแยงฮ่อนนะครับ ถ่านเพื่อเอาเศษกากเศษหยังมันออกนะครับ พี่น้อง แล้วก็เฮาก็มาต้มขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจในการเฮ็ดนี่ก็คือ เดี๋ยวเลาะเล่นกินจะให้สูตรไปเป็น 1 กิโลนะครับ เพราะว่าตอนนี้เฮาจะขั่วเป็นลังนะครับ แต่ผมจะหารให้เป็นกิโลนะครับ ตอนนี้เนาะ พี่น้องกับ FC ก็จดเอานะครับ ขี้เกียจ 1 กิโลนะครับ แล้วก็จะมีถ่านนะครับ ถ่าน 3 ขีดนะครับ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ครึ่งขีดนะครับ พี่น้อง นี่น้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็ผงซักผ้าเฮาจั่งใส่นะครับ แต่ว่ากะผงซักผ้านี่ใส่ฝา M100 นะครับ แล้วก็มาขั่วใส่กันครับพี่น้อง ต้นๆ มันจะมีแค่นี้นะครับ ก็คือขี้เกียจนะครับ โลหนึ่ง ถ่าน 3 ขีด น้ำตาลครึ่งขีด แล้วก็ผงซักผ้าฝา M100 นะครับ พี่น้อง เฮาสิขั่วใส่กันนี่นะครับ ลงในหม้อนี่รวมใส่กันเลยนะครับ ส่วนอีกผสมอีกอันหนึ่งก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมัน 2T นะครับ พี่น้อง น้ำมัน 2T นะครับ น้ำมันออโตลูบนะครับ ก็ใส่ฝา M100 ตอนเฮาจะไปตำนะครับ หลังจากเฮาขั่วแห้งแล้วนะครับ แล้วก็เฮาไปตาวออกให้มันเย็นๆ นะครับ พี่น้อง ก็เอาน้ำมัน 2T เทราดนะครับ ก็จั่งตำให้ละเอียดนะครับ พี่น้อง แล้วก็ร่อนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศในการขั่วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลใส่เป็นกิโลเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลังหนึ่งนะครับ พี่น้อง 12 กิโลนะครับ นี่ครับ คนให้เข้ากันนะครับ กำลังเดือดได้ที่นะครับ ผงซักผ้านะครับ เดี๋ยวผงซักผ้ามาพี่น้อง ในการขั่วหลักๆ ที่แรกจะใส่แค่นี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นลัง แต่ว่าเลาะเล่นกินเว้าให้ฟังเป็นกิโลนะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นผงซักผ้านะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ในหม้อนี่ อันดับแรกในหม้อต้มถ่านนี่จะมีส่วนผสมหลักก็คือ 1 ขี้เกียจนะครับ 1 กิโล แล้วก็มีถ่าน 3 ขีดนะครับ ผงซักผ้านี่ใส่ฝาเอ็มร้อยหนึ่ง ผมจะเว้าเป็นกิโลเด้อพี่น้องเด้อ เอาสูตรนี่สูตรแค่กิโลนะครับ มันจั่งสิบ่สับสนพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC นะครับ เฮาก็ตีให้ละเอียด ตีให้ฟดบุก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 ไปเลยนะครับ น้ำตาลนี่ 50 มิลลิกรัมนะครับ ครึ่งขีดนะครับ นี่ครับ กำลังขึ้นซ่านะครับ ให้มันขึ้นซ่านะครับพี่น้อง ส่วนน้ำนะครับ ขี้เกียจโลหนึ่ง น้ำก็ใส่จักโลหนึ่งก็ได้ครับผม ขวดน้อยหนึ่งนั่นล่ะนะครับ บ่ผิด แต่ว่าอย่าใส่เกินหลายนะครับ มันจะหลายโพดมันก็บ่ดีนะครับ ให้ใส่ 1 ต่อ 1 โลดน้ำนี่ นะครับ เป็นสูตร สีงามเนี่ย แต่ว่าเลาะเล่นกินขั่วนี่จะเป็นขี้เกียจ 10 กิโลนะครับในนี่ แต่ว่าเว้าให้ FC ฟังนี่คือ 1 กิโลนะครับ จั่งบ่ยากหารนะครับ โอเคครับผมพี่น้อง หลังจากนี่ครับ สังเกตว่ามันสิเป็นซ่าขึ้นจังซี่นะครับ ขี้เกียจละลาย น้ำตาลละลาย แฟบละลายนะครับ เอาถ่านลงไปครับผม ครับ แต่ของ FC ก็จะเป็น 3 ขีดนะครับ แต่ของเลาะเล่นกินนี่ 3 โลนะครับ 10 กิโลนะครับ ก็เป็นหมื่อถ่านสามมันนะครับผม รับประกันจวดจ้าดแน่นอน คนไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ในการคนให้มันดีนะครับ คนให้มันทั่วๆนะครับ คนสองนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ส่วนสลับกันนะครับ นี่ คั่วเอาจนมันแห้งนะครับ เอาจนก้นกระทะมันนะครับ จนเห็นว่าก้อนถ่านกินขี้เกียจกินเชื้อเพลิงเรียบร้อยนะครับ เป็นสีขาวนะครับ เฮาจั่งเซานะครับ แล้วเซาะๆไปจนก้นกระทะมันนะครับ เฮาก็จังเซาจังเอาลงนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็จะไปผสมกับน้ำมันเครื่องกับขี้เกียจดิบอีกนะครับ เดี๋ยวจะบอกสัดส่วนนะครับ เดี๋ยวให้ขัวแล้วก่อนนะครับพี่น้อง แต่หลักๆตอนนี้ก็จำแค่ว่าขี้เกียจโลนึงนะครับ ถ่าน 3 ขีดนะครับ แฟบฝาเอ็มร้อยหนึ่ง น้ำตาล 50 กรัม ครึ่งขีดนะครับ น้ำตาล นี่ครับ เอาซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวส่วนผสมมันจะเหลืออยู่เป็นน้ำมัน 2 ที่นะครับ แล้วก็เป็นขี้เกียจดิบ นี่ หลังจากเฮาขัวแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องกำลังเปลี่ยนสีครับผม เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ขาวนะครับ กำลังความชื้นกำลังไล่เบิดนะครับ น้ำขี้เกียจเริ่มซึมเข้าไปในก้อนถ่านนะครับ นี่นะครับ เป็นหมื่อขัวนะครับ เผาเร็วกินเกลี้ยงนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องหลังจากเฮาขัวให้ได้ประมาณนี้นะครับก็เอาออกนะครับ แล้วก็มาแผ่ๆออกนะครับ ย้ายออกนะครับ เพื่อเฮาสิได้ใส่น้ำมันเครื่องกับขี้เกียจดิบนะครับ นี่ครับ ขี้เกียจดิบก็ต้องบดละเอียดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ สำหรับ FC ที่เฮ็ดกิโลนึงนะครับ ใส่ฝาเอ็มร้อยเดียวพอนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันเป็นลังหนึ่งนะครับ ที่ใส่อยู่สองฝานะครับ พี่น้องเฮ็ดโลนึงก็ใส่จักฝาเอ็มร้อยหนึ่งนะครับ นี่ย้ายอย่างนี้นะครับ วนๆให้รอบนะครับ นี่เป็นน้ำมันอุตุลูปนะครับ สองที่ หลังจากขี้เกียจดิบครับผม ขี้เกียจดิบนี่โลนึงนี่สิใส่อยู่ประมาณ 3 ขีดนะครับ ขี้เกียจดิบนี่มันสิหารเป็น3 ต่อ 1นะครับพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮ็ด 3 โลใส่ขี้เกียจดิบโลนึงนะครับ แต่ถ้าเฮ็ดโลนึงนี่ก็ใส่ขี้เกียจดิบอยู่ 3 ขีดนะครับพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง หลังจากใส่น้ำมัน 2 ที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจดิบบดละเอียดนะครับ ตัวนี้เนาะ
โอ้ย เดี๋ยวเนี่ยมัน
ถ้าเป็นของ FC เฮ็ดกิโลนึงก็ใส่ 3 ขีดนะครับพ่อ เอาโห้ยลงไปเลยนะครับ นี่ครับผม บดละเอียดเรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับผม มาดครับผม อันสุดท้ายนะครับ ของ FC กันโลนึงก็ใส่ไปขีดหนึ่งนะครับ
ที่ไหนเนาะ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันค่อยไปตำนะครับพี่น้อง ก็สรุปนะครับ ขี้เกียจโลนึงนะครับ ถ่าน 3 ขีด น้ำตาล 50 กรัมนะครับ แฟบ 1 ฝา M100 นะครับ น้ำมันเครื่องกะ 1 ฝา M100 นะครับ แล้วก็ขี้เกียจดิบ 3 ขีดนะครับ มาดขีดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้า FC ไปเฮ็ดสูตรกิโลหนึ่งนะครับ เลาะเล่นกินบรรจุเป็นสูตรให้เรียบร้อยนะครับ พี่น้องก็เอาไปลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ สืบสานไปนำกันครับผม ประเพณีบ้านเฮาอีสานนะครับ การเฮ็ดบั้งฟืนบั้งไฟนะครับ สืบสานไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะครับ พี่น้องนี่ เอิ้นว่าบุรุษบั้งไฟนะครับ ถ้าบ่มีคนเฮ็ดมันก็สิเลือนหายไปนะครับ บ่แพงครับผม พี่น้อง สอบถามได้เข้ามานะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ สงสัยหม่องใดนะครับ นี่ มื้อนี้ก็คือนำเสนอแบบตัวนี้เฮ็ดเป็นลังนะครับ แต่ว่าจะอธิบายเป็นกิโลนะครับ พี่น้อง เพื่อความเข้าใจของ FC ที่ง่ายขึ้นนะครับ เขียนไว้นะครับ ขั่วก่อนแล้วจั่งมาผสมขี้เกียจดิบกับน้ำมันเครื่องกับมาดทีหลังนะครับ แล้วก็ไปตำนะครับพี่น้อง ตำให้ละเอียดนะครับ หมื่อสูตรนี้นะครับ ต้องตำละเอียด ตำแล้วก็ร่อนให้ละเอียดนะครับ ร่อนเรียบร้อยแล้วก็เอามือนะครับ ผสมกันเข้านะครับ โดยใส่น้ำนะครับ ประสานนิดหน่อยนะครับ พี่น้อง ให้มันเข้ากันแล้วก็บีบแน่นๆ ไปจุดเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเลาะเล่นกินจะจุดให้เบิ่งนะครับ หลังจากตำออกมาเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง โอเคครับผม นี่ครับพี่น้อง หลังตำเรียบร้อยนะครับ ตำแล้วก็ฮ้อน ตำแล้วก็ฮ้อนนะครับ บายกันมาครับผม <laughs> เอา แล้วก็หยิบไปจูด กำไปจูด
โอ้ย ล้างโซ่ว่างั้น
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่
ล้างจนมือเปื่อยหมดเลย
เป็นเนื้อหมื่อที่เรียบร้อยนะครับ กำแน่นๆ ครับผม ไปจูดให้พี่น้องเอาเบิ่งบาดนี่
กำหมดเนี่ยเบิดแห้งนะเบิดเอ็น
โอ้ย มันบ่ถืก เอ้ยเอ้ย นี่ครับ มันหมุนครับผม นี่คือหมุนนะครับพี่น้อง เอาอีก เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ นี่คือถือว่าเป็นหมื่อที่ได้ประสิทธิภาพเต็ม 100% นะครับพี่น้อง จูดแล้วก็หมุนนะครับ หมุนโตนค้อนเลยนี่ นี่แบบบีบแน่นๆ ครับผม มันเป็นก้อนแปะๆ นะครับ วิธีทดสอบนะครับ จุดบาดนี่ นี่ครับ หมุนมาละนี่ นี่ครับ เบิ่งฮอยบาดนี่พี่น้อง นี่ครับ นี่จะเป็นฮอย ถือว่าหมื่อแล่นดีนะครับ เป็นไงครับ คันเป็นแนวนี่
มาตรฐานครับ ผ่าน มาตรฐานครับ ผ่าน
โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ในการเฮ็ดหมื่อนะครับพี่น้องก็เฮ็ดให้ได้รับชมกันนะครับแล้วก็ทดสอบจุดนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ฝาก FC ไปนะครับท่านใดที่ขอมาก็จัดให้เรียบร้อยนะครับในการขัวหมื่อนะครับพี่น้องเนาะ สิ่งสำคัญในการเฮ็ดหมื่อนะครับพี่น้องคือ1ต้องขัวให้มันได้สูตรนะครับต้องลงตัวตามที่กำหนดนะครับ2ตำให้ละเอียดนะครับ3ความชื้นให้พอดีนะครับถ้าเฮ็ด PVC แนะนำให้ตากนะครับพี่น้อง บังตอกมือนี่ท่อหน่อยๆนะครับตากให้มีความชื้นประมาณ 30% พอนะครับบั้งไฟจะไปดีนะครับ สุดท้ายก็บ่มีหยังหลายครับผมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับ ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ